Help me please. ติ่งแมวอ่ะมาในทีเลย
จิกแมวจิกแมวแปะเดียวไม่ตายแล้วไอ้ที่นี่โง่นะอุตส่าห์เล็งเขาไว้ตั้งนานแล้วไม่เสือกแพ้ไอ้ควายพี่หันขวาพี่ดันเข้าหันขวาเลยด้านหน้ามาไม่ทันแจ๋ว
รอเลยพี่มัน
ด้านหน้าไม่ได้มาจากทางพี่
จิ๊บจิ๊บตอนหน้าจิ๊บจิ๊บเออทางนั้นอ่ะ
ด้านหน้าขวามือพี่
他在5号边。
นั่นแหละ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 ทางนั้นแหละรอเลย รอนิ่มๆเลยพี่แปะ
เป็นโค้ดที่
one tap one tap one tap เออแจ๋ว
เนี่ยวัน
Nice。
มีอะไรกันอ่ะมันเหรอ
อยู่ไหนละ อ่ะให้ละ
อันนี้แค่ไม่โดนไง